วันนี้จะไปส่งอีป้อไปค่ายมวยกำ แล้วก็จะไปซ้อมวอลเลย์ตวย ไปป้อขับรถ เอ้ย ขี่รถ
ดอยนะครับ ไป
เปลี่ยนเกียร์บ่ได้
เปลี่ยนได้ มันดอก เปลี่ยนสิ วันนี้ดีหน่อย ได้ลูกบ่าวมาส่ง ขับรถไปส่ง มาค่ายมวย ไปตรงนี้ สันป่าสัก <laughs> เดี๋ยวไปแวะซื้อยาหื้อป้อเด้อ ปู๊นน่ะ ซื้อยาแอนตาซินสักแผง
ไปแล้วเด้ออีป้อ
โอเค บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปแล้วลูกบ่าว สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้ทำไมใส่เสื้อแดงเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะ ฮะ
เสื้อโรงเรียน
อ๋อ เสื้อโรงเรียนเป็นอย่างนี้เหรอ สีแดงแป๊ะเลยเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงเวลาแลงมามันรู้สึกเจ็บจี๊ดๆ จี๊ดๆ น้อยๆ นะ อันนี้แอนตาซินบ่ได้จ่ายนะ แต่ว่าเราต้องกินแอนตาซิน <laughs> มันเจ็บอ่ะ เกลเลย
ดูยาอะไร ยากินวะ
รู้จักไหม
บอกข้าวเหรอ
ซินตาแอน มาถึงก็จัดหนัก กำลังฟิตซ้อมกันอยู่ เปลี่ยนกันทำ เดี๋ยวผู้ชายตีผู้หญิงบ้างนะ เอาดังๆ นะ ดังแบบนี้เลยนะ <laughs> นี่กำลังซ้อมนะครับผม อันนี้เปิ้นวิ่งมาจากแม่ปะแล้วนะ ส่วนนักมวยบางส่วนนะ เปิ้นกำลังไปวิ่งอยู่นะครับ อันตาผู้หญิงพ่องละ เอาแรงๆ หน่อยสิผู้หญิงอ่ะ เออ <laughs> เออ ฝึกความอดทน <laughs> เยี่ยม เยี่ยมสิ
เยี่ยม
ไหน เนี่ย แค่เนี้ยใส่เองไม่ได้เลย แล้วจะต่อยมวยได้ไหมเนี่ย
ได้
ฮะ ทำไมใส่เองไม่ได้ ทำไมล่ะ ฮะ
มีมือสามข้างไหมล่ะ มีแค่สองข้างแล้วก็อันนี้ใส่ไปได้ เอาได้ไหมล่ะ มีสามข้างนี่ เอาตรงนี้
ก็ใช้ขาที่ขามีสองข้าง
โอ้ วันนี้ก็จะจับกล้องค่ะ
เอาลุย ไปจับเป้า สอนจับเป้า ยกซ้ายยกขวาด้วย หนึ่งสอง หนึ่งสอง ลองเตะดิ ลองเตะดิ
แต่ว่า เจ๊มา หนึ่งสอง เริ่มต้น
<laughs> สวัสดีครับ
เจ๊มา เจ๊มา
วิ่งมาแล้วเหรอ ขยันวิ่งวิ่งนะ เดี๋ยวใครไม่วิ่งเนี่ย เขาจะคัดตัวนะ ถ้าวิ่งอย่างนี้เนี่ย โอเค เจ็บท้องเหรอ เป็นไร จุก จุกใช่ไหม พักผ่อนก่อน น้องมาแต่เช้าแล้ว มาตั้งแต่ตี 5 แล้วน้อง เนี่ย <laughs> โรงเรียนอะไรนะ ชุดสีแดงนี่โรงเรียนอะไรนะ ฮะ บีอาร์ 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 นั่นแหละ ครูอ๋อย ครูอ๋องสอนยังไงนะ ต้องบิดสะโพกด้วย มันช่วยในการเตะ เตะซ้ายเตะขวา รองเท้าหายไปไหน
ไม่รู้ ขับรถอยู่ รองเท้าปลิว
ขับรถอยู่ดีๆ รองเท้าปลิว ไหนมานี่ดิ ตะวานี่ลาไปไหน
เจ็บท้อง
เจ็บท้อง
ไปเอาของที่ปูน
เจ็บตังใด ตังข้างซ้ายข้างขวา
ตรงกลาง
ตรงกลาง
เอ้ย ทั้งหมดเลย
หมดเลย มานี่แหละ ห่อนว่าเนี่ย ลุงก็เจ็บเหมือนกันนะ ลุงก็เจ็บ อู้ แต่เจ็บตรงกลางเนี่ย มันเสียดขึ้นมาจิ๊ดๆ เหมือนกันนะ เจ็บจะใด
เจ็บ
เจ็บตุ้มๆ บ่ ฮะ
เจ็บนิดนึง เจ็บนิดนึง
อ๋อ กินยาล่ะ กินแล้วบ่ นึกว่าผมมียาเลย เอายา ฮะ เอากินยา เอายาทั้งเม็ดบ่ แอนตาซินจ่ายเลย
หายแล้ว
<laughs> โอเค วิ่งล่ะ ฮะ
ต้อง
ฮะ
ต้อง
แสดงว่าบ่วิ่ง
แต่โดดยางได้
อ๋อ โดดยาง ไปโดดยางไป
เราต้อง
ดาว
เพื่อนจะมาตัวเพื่อน
เพื่อนน่ะ เพื่อนที่ไหน
เด็กเพื่อนที่อยู่ที่เนาะ
เด็กใหม่บ่ มาใหม่บ่
ไม่มี
แต่เขางดรอบแล้วนะ
หมอ
แต่ก็ซ้อมได้
เขากำลังไปซื้อของมาเสร็จแล้วเขาจะตามมา
ไปซื้อของ
ค่ะ แล้วก็มีเพื่อนมารอสองคน
สวัสดีครับ ตะกี้ที่เห็นอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ วิ่งหรือยัง
วิ่งแล้วครับ
อ๋อ เผลอมือ เตะข้างละ 10 ทีดิ ลองดูดิ ก่อนถอดเนี่ย ข้างละ 10 ที เตะเบิ้ลนะ เร็วๆ ดิ ตบ ตบ ตบเลย อะไรเนี่ยไม่ถึง 10 เลย เอาดีๆ เอาดีๆ เออ เอาอย่างนั้นก็ได้
เอา
เบิ้ลด้วย เออ ในฐานะที่เราเป็นนักมวยรุ่นพี่หน่อยหนึ่งนะ มาก่อนเขาหน่อยหนึ่งเนี่ย ลุงจะถามว่าถ้าเกิดมีคนมาสมัครใหม่เนี่ย เราจะรับหรือเปล่า
ก็รู้จักกันแล้วก็อาจจะรับ
แล้วถ้าไม่รู้จักนี่ไม่รับเลยเหรอ
ก็ต้องเป็นเพื่อนกันก่อนเหมือนเดิม
ต้องเป็นเพื่อนกันก่อน ถ้าไม่เป็นเพื่อนนี่เธอไม่รับเหรอ
ใช่
เธอมานี่ ฉันจะถามอะไรหน่อย
อิง มาเร็ว
ๆ มายืนตรงนี้ <laughs> สมมติว่ามีคนมาสมัครใหม่นี่เธอจะรับหรือเปล่า
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้
ไม่รู้ เหม็นอะไรวะ
สวัสดีค่ะ เธอมาทำอะไรคะ
มาส่งเพื่อน
มาส่งเพื่อน
มาส่งเพื่อนอะไร
เอาไง
เขาจะลงมาซ้อม
มาซ้อมมวย
เขาเคยมาแล้วค่ะ กับจีจ้าค่ะ
มานี่นี่
ตอนแต่ก่อน
มายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ แล้วก็หันหน้าไปตรงนี้ เออ หวัดดีค่ะก่อน หวัดดีค่ะ เอาเร็วๆ หวัดดี FC เออ ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเร็วๆ
อะไร เธอเป็นอะไรเนี่ย เธอ อะไร มานี่ มายืนตรงนี้
เร็วๆ
เร็วๆ
ขาก็เดินมาก่อน
เออ เธอชื่ออะไร ฮะ
ชื่ออิง
อิง อิงแบบนี้ใช่ไหม อิงอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> ชื่ออิง เธอเคยต่อยมวยไหม เธอบิดอะไรมายืนอยู่ตรงนี้ อะไรมันอยู่ตรงนี้ ไหนเธอมากี่คนมานี่ ไม่เกี่ยวเหรอ คนเดียว
มันเกี่ยว มันเกี่ยว
เกี่ยวเหรอ มานี่
มาเลย เข้ามา
เร็วๆ มาแป๊บนึง เธออยู่โรงเรียนอะไรกันเนี่ย ทำไมใส่เสื้อเหมือนกันเลย เออ มานี่ โรงเรียนบ้านแม่กึดหลวงก็โรงเรียนเดียวกัน เธอจะกลัวอะไรแล้ว
ไม่ได้มาซ้อม
อ๋อ เธอกลัวโดนซ้อมมวยเหรอ ค่ะ อ๋อ อันนี้จะมาสมัครซ้อมใช่ไหม ฮะ
ก็เธอบอกไอโฟนไม่ใช่หรอ ไม่ได้บอก
เอาดีๆ แล้วเธอมาทำไม มาเที่ยวเฉยๆ เหรอ จะมาซ้อมใช่ไหม แล้วใครจะมาซ้อม
ไม่มีค่ะ คนนี้เขาบอก
คนนี้จะมาซ้อม
ไม่ใช่ ซ้อมไปเถอะอิง ก็เธอบอกไอโฟน
เออ
ไม่ได้บอกไอโฟน บอกว่าจะมาส่งเฉยๆ ดาวเรืองเป็นพยานได้
ยังไง เธอคุยยังไง แล้วจะให้ฉันทำยังไงเนี่ย เธอจะมาซ้อมหรือเปล่า ไม่ซ้อม มาเที่ยวเฉยๆ ส่งใครอ่ะ
เอาน้ำมาให้
อ๋อ มาส่งเพื่อน เอาน้ำมาให้เพื่อน แต่ไม่ได้มาซ้อม ตอนนี้คุณแสงมณีเทรนเด็กใหม่นะครับผม ลงเป้าสักสองยก หัดต่อย หัดเตะ หัดเข่า
พี่ ถ้าเกิดเราซ้อมแบบนี้ เราจะได้ขึ้นชกไหม
แล้วน้องอยากขึ้นชกเหรอ
หนูลองถามดู
แต่พี่อยากลองขึ้นชกนะ
ถ้าพี่ได้ชกแล้วหนูไปเชียร์นะ
ตั้ม
ครับ
จื้อนักมวยจื้อหยัง
เพชรพายดำครับ
เพชรพายดำ
ครับ
ตั้มชกมากี่เตื้อละ
ห้าไฟต์ครับ
ห้าไฟต์แล้วป่ะ เริ่มแข็งแล้วเนาะ เพชรหยังกะ
พายดำครับ
เพชรพายดำ บ้านใหม่ริมเมยยิม น้ำหนักเท่าไหร่
32 ครับ
32 ตั้มพร้อมขึ้นชกเนาะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวออกแรงนี้ เดี๋ยวไปเปรียบ
เปรียบที่ไหนครับ
ฮะ
เปรียบที่ไหนครับ
ที่งาน แล้วก็รักษาสุขภาพดีๆ นะ กินข้าวอิ่มๆ นะ ที่ปุ่มนี่เริ่มมีกล้ามหน่อยแล้ว <laughs> โอเค เพชรพายดำ ไปซ้อมพักผ่อน นักมวยชกมากี่ไฟต์กะ เธอชกมากี่ไฟต์ เธออย่ามาโว เธอชกมากี่ไฟต์ ชื่อนักมวยคือ ขี้ขลาดตาขาว บ้านใหม่ริมเมยยิม
เปลี่ยนแล้วค่ะ
ฮะ
เพชรหน่อไร่ค่ะ
อ๋อ เพชรหน่อไร่ ไม่ใช่ขี้ขลาดตาขาวอ่ะ
โอ้ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ เพชรหน่อไร่ ดาวเธอชื่ออะไรมานี่ดิ ชื่อนักมวย ฮะ เธอ วันนี้ทำไมมาสาย ทำไมมาซ้อมสาย ฮะ
เลี้ยงน้อง
อ๋อ เธอเลี้ยงน้องด้วยเหรอ เธออยากขึ้นชกไหม
อยาก
อยากขึ้นชกนะ ซ้อมหนักๆ เอาเหงื่อออกเยอะๆ นะ เอาให้แข็งๆ นะ
มัน
ครูจะต้องจับดูก่อนว่ามันมีเนื้อหนังหรือเปล่า ถ้าอ่อนๆ อย่างนี้ไม่ได้นะ ขึ้นชกไม่ได้นะ เออ จับเลย อ๋อ แข็งนิดนึงนะ เดี๋ยวขึ้นชกเลยเนาะ ถ้าอย่างนั้น ครูอ่องมาพอดี ครูอ่องมาแล้วเนี่ย เร็วๆ เอาแล้ว กี่โมงแล้ว 6 โมงแล้วใช่ไหม ครูอ่องมาแล้วนะ จริงๆ แล้วนักมวยจะเก่งบ่เก่งเนี่ย บ่ได้อยู่ที่ครูนะครับผม บ่ได้อยู่ที่ครู มันอยู่ที่เวลาครูสอนจะตั้งใจฟังหรือเปล่า จะตั้งใจทำหรือเปล่า ตั้งใจที่จะเฮียนฮู้หรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างถ้าบ่ฟังบ่พอแล้วไปทำคนเดียวทำบ่แกวนเดี๋ยวผมจะให้พอ เอาตามสเต็ปขาดิสเต็ปขา สเต็ปขามานี่มานี่ขยับมานี่ดิ มานี่ทำตัวอย่างให้ดูดิไหนเป็นหรือเปล่า ไหน อย่างเงี้ยถูกหรือเปล่าถามครูอ่องดิครูถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่าทำให้ถูกดิ ดูเพื่อนแล้วทำให้ถูกดิ เอาแล้วเด็กเก่าแล้วเนี่ย เกือบแล้วเกือบแล้วไม่ถูกอีกแล้วไม่ถูกอีกแล้ว
นะ
สเต็ปขา
บิดสะโพกกลับด้วย แบบดาวน่ะ เนี่ยเนี่ย
ไหนวะอ๋อนี่ตัวอย่างที่ถูกต้อง ดูคนสวยนี่ <laughs>
สับแต่ดู
ตั้มจะกลับบ้านแล้วเหรอเอาสวัสดี FC ก่อน
ครับ
กลับบ้านแล้วครับ
อย่างนี้ไม่มีหนังให้ดูแล้วหรอ
ฮะ มีแต่ขาดคนแสดงอยู่
นี่ไง
ฮะ ไม่ต้องการผู้หญิงด้วย เนี่ย มานี่ก่อนดิ <laughs> ครับสำหรับวันนี้มีเด็กใหม่ จากต่างประเทศมาครูอ่องกำลังเทรนอยู่นะทักษะอย่างต่างๆใหม่มาก็ซ้อมไปเรื่อยๆนะ สำหรับมีบางคนบางท่านนะครับถามว่ามีเพื่อนอยู่ แล้วเอามาซ้อมได้ว่านะ ก็ เอามาซ้อมได้นะครับผมเอามาซ้อมได้เพราะว่าเราจะต้องคัดคนที่แข็งๆนะขึ้นชกนะครับ
โตละฮะนี่ละ
ถ้าแบะนี่
เฮ้ยแซงนะ 1 2 3
ขวาเนี่ยเตรียมแบะ
4 5 6 7 8 9 10
โอเคต่อไปถ้าขวาถ้าแบะเตะเนี่ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สมมติสู้นี่ น้องก้าวนี่
แบบแขนกัน
ไปไป
เฮ้
ปึ๊บ
เนี่ย
ก้าวสู้อ่ะก้าว
อย่าลีลาอย่าจีจ๋า1 ไป 2 ไป 3 ไป 4
ไม่โดด
ถ้าเราบอกแฟนก่อน
ก้าว
โอเคป่ะ แล้วแต่
หมุนไปเลย ค่อยๆปุ๊บปุ๊บลงเนี่ย ตัดลง นะซ้ายขวา
10 รอบหาได้อยู่4อยู่
นี่เลย เยี่ยมไป ปึ้ง อันนี้ถ้าเตะข้างนี้ข้างนี้ต้องปิด นี่เปิด นะ ปึ๊บปึ๊บ นะ แล้วเตะมาปุ๊บขอบังนะ ข้างนี้ปุ๊บขอบังปุ๊บ โดนดิ
อะไรนะ
นะ ถ้าขวาเตะขวาก็บังซ้าย เปิดเตะขวา
3 4 5 6 7 8 9 10
อันนี้ดู ยืน แทง
เร็ว
แทงกลับ
เร็ว
เออ
2
แทงกลับ โอเค
น้องจะเข้า7
ถ้าแทงข้างนี้9แทงกลับ กลับนี้
1
ปึ๊บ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 
6
เออ
ไอ้ เฮ้ย อย่าพี่เอาเว้ย ไป
ชิค
ไม่ต้องพูดภาษาเรียก
ดูดูดู
กระโดดยางรอได้
แทง
เอาไว้เอาไว้
แทง
ถ้าเราได้
แทง
ขอกลับ
แทง
กระโดดยางรอได้ไหม
แทงกลับปึ๊บ กลับเลยดิ
แม่ก็ได้อีกทำไมอ่ะ
แทง
ไม่รู้
แทง แทง เออ โอเค แทงสูงอะแทงกระจับเขาไม่ได้ ต้องกับนี่ ต้องกับปีกนี่ไป นะ ถ้าฝึกอย่างเงี้ยมันก็แทงกระจับเขาเปล่า
ไอเต็มจริงหรือเปล่า
เป็นแหลมปลายเท้าอย่างนี้
โอ้ไม่โดนเลยเหรอ
เออ ตรงๆมือนี้ เออตรงๆเนี่ย ปุ๊บ ปุ๊บมา
ไปนะเด้อ
กัดดีๆกัน เออ เยี่ยมเนี่ยแล้วอันนี้ดูตอนนี้ไม่โดนนะโดนเนี่ย
เรื่องอะไรนะ เตะกระสอบเสร็จทำอะไรต่อ
เตะกระสอบเสร็จทำอะไรต่อแทงเข้ากัน อย่าดาวด้วยมือ เพราะว่าเรายืนอย่างนี้เตะเลยตั้มตั้มเราใช้กำลังขาอย่างเดียว ว่าออกใช้กำลังจากตรงไหน เตะ ออกแรงจากตรงไหน
เอว
ใช่ แล้วก็บิดอะไรบิด เอวบิดอย่างเดียวอะ บิดเอวอย่างเดียว
มันไม่ถนัด
บิดปลายเท้าด้วย ไม่ถนัดก็ฝึกอะ บิดปลายเท้าด้วยลูก บิดกลับบิดไปบิดกลับอะปลายเท้าขวาปลายเท้าซ้าย บิดไปบิดกลับเออ บิดไปเนี่ยอย่างเออมันเต้นแอโรบิกอะ กระโดดด้วยมันโดดตบใต้เข่าอะ บิดปล่อยบิดกลับนะ เริ่มสบายเลยทีนี้
ผู้ใหญ่ประกาศพอดีนะครับ มาดูทั้งท่าเข่า อันนี้ชื่อนักมวยชื่ออย่างเหรอดาว ชื่ออย่างเหรอ เพชรอย่างเหรอ
ไกลดาว
ประกายดาว <laughs> ชื่อมีหมดแล้วอ่ะตีมวยบอกแว่นเตี้ย
มันเทส
<laughs>
เออมันเอา
อันนี้ช่วงเข่าเลยนะครับสำหรับ
เออ
นักมวยดาวนี่นะ
เออ
กำลังเทรนนัก
เก้าแล้วเข้าได้เหมือนน้องเก้า
ตามปกติกู้วันซ้อม2 ชั่วโมง
ปล่อยมาเนี่ย
จะมาซ้อมก่อน1 ชั่วโมงเนาะหลังจากครูออกมาก็จะสอนอย่างต่างๆแล้วตอนนี้ก็เป็นกายบริหารนะครับผม
เอาเลยเริ่ม
หนึ่ง
พอเราอ่อนไปตัวกัน
หนึ่ง สอง สาม
เออพร้อม
สี่ ห้า หก เจ็ด
บางคนมีธุระกับกลับก่อนห้องนะวันนี้มาฮุกปลากันไปหน่อย
10 11
เร็วๆเลย
13
เออ
14 15 16 17 18 19 20
ดีครับดีครับ เออ สะบัดสะบัด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เรียง ปักสิบดีอ่ะเริ่มเร็วๆเออ
หนึ่งสอง
เอาพร้อมกันเอาพร้อมกันหน่อยดิ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่
ขึ้นมานับ
ห้า
ทำไม ลุกขึ้นถึงนับอ่ะอันนี้ลงไปนับอีกทีได้ขี้แตก
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
เออ
สอง
เออนะ
สาม
เอาละ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18
เร็วเร็วเร็ว
12
ยกยกยก
14
เออเออเออนะ
15 16
เออ
17 18 19 20
เออ เดิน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  เอาละ
ดิ้นดิดิ้นดิ
ถ้าน้องทำแจ้ขามันจะใหญ่ออกใหญ่ออก ถ้าทำเร็วๆนี่มันจะรีบฮัดแน่น ถ้าอยากใหญ่ส่วนไหนที่ทำจะแจ้ส่วนนั้นแต่ขาเนี่ยบอกสมควรใหญ่ อยู่ห่วงนี่ขาใหญ่ไปที่
พร้อมยัง เอาแล้วนะ
ข้าวต้มมัดนี่เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มขายย่อยแล้วเนี่ย
สาม
เร็วเร็ว
สองหนึ่ง
เอาเอวเร็วเอาเร็ว
สี่
อย่างกี่เซต
ห้าหก
ครับหลังจากบริหารร่างกายแล้วก็จะ
เจ็ด แปด สี่
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
13 14
เราก็จะได้ปล่อยนักมวยกลับ
16 17 18
เวลาการเลิกนี่ประมาณทุ่มป่ายเนาะเกือบควรเนาะ
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะ
6 โมงน่าจะโอเค
ได้เลยค่ะ
ฮะ ยัง เอากายบริหารยืด เดี๋ยวพักก่อน ฝึกไว้สิ
เดี๋ยวพักแล้วก็เดินมาเนี่ย บ๊ายบายกล้องไปพร้อมกันเลย ปิดกล้องพร้อมกันเลย
เอาเร็ว ยืดเลยไป
รีบทำ รีบทำ จะได้กลับบ้านพร้อมกัน
เอาทีละคน เอาทีละคน เริ่มนี่ คิดท่าเอง
ไปทางไหนคะ
ไปทางนี้ เอาเร็ว ทำตาม ทำตาม
กี่รอบบอก
นับ
นับตัวแรกเธออะ
10 รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้า 10
แน่ เอาหัวลงไปเลย หัวชนได้เลย
หนึ่ง
สอง นับ ไว้เลยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ไปอีกแก คนไปเออนะ ดึงมันไว้แก
หนึ่ง สอง สาม
ไป เอาเร็ว
เสร็จไม่ใช่เหรอ อันนี้ยืด
ยืด ยืด
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
โอเค นั่งลง สิบประชากรเนาะ นับ
หนึ่ง
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้าคน เหลือเก้าคนแล้วนะ อันนั้นมันรู้ว่าจะโดนคลอดลูกหนังไปก่อนหมดหรอก ที่เหลือก็ขับรถ อันนี้เดี๋ยวเจ้าหมู่มาตวยวันจันทร์ป่ะ เอารถมาคนเดียวหรือว่ามาด้วยกัน
เอารถมาคันเดียว มาสองคน มาด้วยกัน
อ๋อ โอเค ทั้งหมดตรง ข้าบอก
ทุกเข้าอ่ะ เสมอความเคารพ ขอบคุณค่ะ คุณครู
ครับ เก็บอุปกรณ์ไป ไป ดีครับ
ครับ บ้านใหม่ริมเมยยิม ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บาย